คุณวรวรรณครับในฐานะที่เป็นนักลงทุนสถาบัน เราประเมินสถานการณ์การเมืองขณะนี้มันมีผลกระทบต่อการลงทุนยังไงบ้างครับ
ค่ะคือเราผ่านเหตุการณ์อย่างนี้มาหลายรอบแล้วนะคะคือมันจะต้องมีผลกระทบต่อตลาดในช่วงสั้นช่วงหนึ่งก่อนละแต่ที่ช่วงสั้นนี้จะกินเวลานานขนาดไหนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่อย่าลืมว่าเราเคยผ่านอย่างนี้กันมาแล้วนะคะในระยะสั้นอาจจะมีการเจ็บตัวกันบ้างหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่เล่นเร็วเนี่ยนะคะถ้าเข้าผิดข้างก็เสียหายแต่สำหรับคนลงทุนระยะยาวเนี่ยถ้าพูดเหมือนคนที่ไม่มีหัวจิตหัวใจกับบ้านเมืองเลยก็ต้องบอกว่าเขาก็มีโอกาสที่จะหาของดีราคาถูกนะคะนั้นถึงบอกว่าในด้านการลงทุนถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยอย่าไปกังวลให้มากนักถ้าเราเลือกสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วแต่ผู้ลงทุนระยะสั้นต้องบอกมีความเสี่ยงมากนะคะในระยะนี้ถ้าไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงคุณออกจากตลาดไปก่อนก็ไม่มีใครว่าค่ะ
ในสายตาของนักลงทุนต่างชาติเอง ขณะนี้เราได้สัมผัสบ้างหรือยังครับว่าเขามีความกังวลต่อสถานการณ์ขณะนี้ยังไงบ้าง
ค่ะคือนักลงทุนต่างชาติกับนักข่าวต่างชาตินี่มุมมองต่างกันพี่อ่านจากที่ผู้สื่อข่าวต่างชาติลงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมองเราแบบค่อนข้างผิวเผินในขณะที่ผู้จัดการกองทุนต่างชาติเนี่ยเขามองลึกกว่าและเขาพูดเขาถามโดยที่ไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรภาวะทางการทูตอ่ะเขาก็พูดตรงๆถามตรงๆเขาก็ถามว่า ไม่ห่วงว่าจะเป็น failed state หรือเปล่าเพราะเขาเสียดายนะประเทศไทยเป็นสิ่งที่ดีมากทำไมไม่จัดการปัญหาให้มันจบไปแล้วก็ ตกลงกันเลยว่าจะเอาวิธีไหน นะคะแล้วก็มีรายหนึ่งซึ่งเขาก็บอกว่า เขาเขาบอกพูดตรงๆเลยนะว่าบางทีนี่คือความเห็นของคนต่างชาติคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้จัดการกองทุนใหญ่เลยเขาบอกว่าบางที democracy ก็อาจจะไม่ใช่หรือหรือประชาธิปไตยอาจจะไม่ใช่หนทางเดียวที่จะพาประเทศไหนไปรอดก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ผลิตมาโดยมนุษย์ประเทศทางฝั่งเขาก็ประสบความเสียหายมาจากระบบนี้มาแล้วนี่คือตัวอย่างเท่านั้นไม่ได้บอกว่าเราควรจะไปนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยเขายังไม่ห่วงเท่าไหร่ถ้าตราบใดที่พื้นฐานของทางโครงสร้างของเราไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้ามันเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องมีการ valuation กันใหม่ ค่ะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ยังเป็นศูนย์กลาง เอ อี ซี นะทีนี้เรากลับมาในส่วนที่พี่คิดนะฮะว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงกันก็คือ ไอ้ สิ่งที่เป็นอันโนนที่อาจจะยังไม่เกิดเช่นถ้าเกิดมีเหตุการณ์รุนแรงมากขึ้นถึงกับขั้นแบบ เผาบ้านเผาเมือง เห <laughs> มือนที่เคยเกิดนะคะหรือเกิด การรุนแรงจนแบบรับกันไม่ได้เนี่ย ถ้าเกิดมีการใช้กองกำลังออกมานะคะกองกำลังทหารออกมาช่วยปรามสถานการณ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่องทางได้ถ้ามองอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือว่าถ้าเมืองไทยเป็นที่ต้องการเป็นศูนย์กลางของ เอ อี ซี ใครๆก็อยากได้ก็อาจจะมีกองกำลังทหาร ยู เอ็น เข้ามาได้เป็นไปได้หรือไม่อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นในประเทศอื่นแล้วและประเทศเรามีอะไรที่เขาน่าอยากจะอยากได้มากกว่าประเทศพวกนั้นด้วยเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังนะคะ
ในฐานะที่เป็นนักลงทุนสถาบันอยากจะเห็นทางออกสถานการณ์ขณะนี้เป็นยังไงบ้าง
คือเดิมพี่ก็ได้เรียนว่ายุบสภาเหอะนะคะไม่ได้บอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลนะคะแต่หมายถึงยุบสภาเนี่ยมันเป็นการที่ว่าปิดเกมของเอ่อคุณสุเทพได้เพราะอะไรเพราะถ้ายุบสภาแล้วคุณสุเทพยังไม่หยุดซึ่งเขาก็มีเหตุผลของเขาคือเขาบอกยืนอยู่กับทางด้านมวลมหาประชาชนนะคะ ถ้าเขาไม่หยุดเนี่ยแต่อย่างน้อยความกดดันทางด้านฝั่งคนอื่นๆเนี่ยมันจะหายไปแล้วมันจะเทไปทางกลุ่มคุณสุเทพว่ายุบสภาแล้วอยู่จะเอาอะไรอีกนะคะแต่ในทำนองเดียวกันก็ต้องนึกถึงว่าตอนนี้มันเลยขั้นนั้นมาแล้วพี่ว่ามันเลยเขาปล่อยพี่ว่าทางฝั่งรัฐเนี่ยตามเกมไม่ทันน่ะและบางที รัฐบาลก็พูดว่าพยายามรอมชอมพยายามถอยให้จะอะไรยังไงก็ได้แล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่า กลับมีคนของฝั่งรัฐบาลเนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีสามคนขึ้นไปยืนบนเวทีเสื้อแดงแล้วพูดจาที่แบบน่ากลัวน่ะพี่ฟังแล้วพี่ตกใจว่าอุ๊ยแล้วตกลงมันจะเอายังไงเราในฐานะผู้ลงทุนก็อยากจะให้แบบว่าหันหน้าเข้าคุยกัน จริงๆแล้วเนี่ยที่พี่ดูนะสิ่งที่ทางกลุ่มคุณสุเทพเขาต้องการเนี่ยไม่ได้ต่างจากสิ่งที่เสื้อแดงต้องการเลยเพียงแต่ตัดพ่อค้าคนกลางออกไปนี่คือมุมมองของพี่นะคะงั้นทำไมเป็นคนไทยจะพูดคุยกันไม่ได้สิ่งที่ต้องการมาร่างอะไรร่วมกันนักธุรกิจก็อย่ามองแต่ตัวเอง องค์กรต่างๆเนี่ยจะพูดในนามตัวเองทั้งนั้นคุณต้องให้สิทธิ์กับภาคประชาชนเข้ามาด้วยซึ่งต้องรวมภาคประชาชนเสื้อแดงแม้กระทั่งนักวิชาการเสื้อแดงซึ่งหลายคนไม่ชอบเขา แต่เขาก็เป็นคนไทยอ่ะแล้วก็มาฟังมาร่วมโต๊ะกันสักทีเหอะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้ครบแล้วเราก็ไม่ต้องมีอะไรคนเก่าๆมากนะให้ท่านอยู่ด้วยบ้างแต่ว่าให้ท่านเป็นคอยให้ไกด์ในสิ่งที่เราไม่มีทางด้านเทคนิค นะคะถ้าแบบเนี้ยมันคือเป็นการออกแบบประเทศจริงๆ